เรียนท่านผู้บริหารคณะครูนะครับผมนายสถาพร ดอนทนายนะครับ ผู้ช่วยผู้รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง13กลุ่มบริหารงานวิชาการครับ ก็ขออนุญาตให้ข้อมูลในเรื่องของ งานบริหารวิชาการนะครับ กลุ่มบริหารวิชาการเราเนี่ยนะครับแยกเป็นม.ต้นเนี่ย นะครับเป็นในระดับชั้นละ5ห้องนะครับแยกเป็นห้องปกติแล้วก็ห้องเรียนพิเศษนะครับห้องเรียนพิเศษเนี่ยจะมีแค่1ห้องนะครับ ในส่วนของม.ปลายเนี่ยนะครับก็จะเป็น ห้องเรียนปกติเนี่ย4ห้องนะครับแล้วก็ห้องเรียนพิเศษเนี่ยมีอยู่2ห้องเรียนก็คือ MOU มทรแล้วก็ MOU กับเทคนิคธัญบุรีนะครับ โรงเรียนของเราเนี่ยนะครับได้ทำบันทึกข้อตกลงทางด้านวิชาการนะครับใน ทั้ง5มหาวิทยาลัยนะครับ ทีนี้คือแนวทางในการบริหาร การจัดเรียนการสอนของกลุ่มบริหารวิชาการของเรานะครับอันดับแรกเนี่ยเราก็มาดูที่ปัจจัยนำเข้าก่อนนะครับปัจจัยนำเข้าของเราก็คือ1ในด้านหลักสูตรด้านหลักสูตรเนี่ยเราก็จะยึด แกนกลางเป็นหลักนะครับแล้วก็ดูที่ทรัพยากรแล้วก็เทคโนโลยีทรัพยากรก็คือทั้งเด็กครูแล้วก็ เงินนะครับ สิ่งที่ได้นำเข้ามานะครับเรามันก็จะเกิดเป็น กระบวนการในขั้นที่2ขั้นที่2คือกระบวนการการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก่อนที่เราจะมีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยของครูของเรานะครับก็ มาจัดในส่วนของการวิเคราะห์หลักสูตรนะครับวิเคราะห์หลักสูตรในส่วนของ9ตารางที่ท่านรองได้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็เมื่อเราวิเคราะห์หลักสูตรเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้เราก็มาอยู่ใน ขั้นตอนของสร้างองค์ความรู้หรือสร้างกิจกรรมหรือกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนของคณะครูและกลุ่มสาระนะครับกิจกรรมเสริมของเราเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของกลุ่มสาระจัดให้หรือเป็นห้องเรียนนะครับอย่างห้องเรียนพิเศษห้องเรียน MOU เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมที่ส่งเสริม เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ผลผลิตก็คือผลงานของนักเรียนผลสัมฤทธิ์แล้วก็นักเรียนสำเร็จการศึกษา นะครับ3อย่างเนี้ยเราก็เอามา ย้อนกลับเป็นข้อมูลย้อนกลับว่าในปีการศึกษาแต่ละปีการศึกษาเนี่ยเราควรที่จะพัฒนาหลักสูตรในด้านไหนหรือพัฒนาคน พัฒนาครูพัฒนานักเรียนในด้านไหนนะครับ ก็ องค์รวมทั้งหมดเนี้ย คือเรายึดบนพื้นฐานของนักเรียนต้องดีต้องเก่งแล้วก็มีความสุขนะครับ ในด้านของกิจกรรมเสริมทักษะนะครับอย่างห้องเรียนกิฟเต็ดเนี่ยก็มีอยู่5กิจกรรมที่หลักๆนะครับแล้วก็ MOU ของเราเนี่ยจะมีอยู่6กิจกรรม แล้วก็ห้องเรียนปกติก็จะ มี ในกิจกรรมที่แต่ละกลุ่มสาระจัดขึ้นหรือ ในกิจกรรมเสริมนะครับที่หลักๆก็เลยก็คือเราจะมีติว นะครับทั้งม.3 และม.6 ติวโอเน็ตเป็นปกตินะครับแล้วก็ปีการศึกษาหน้าเนี่ยจะ จัดเป็นติวในคาบเช้านะครับ ทีนี้ปัญหาของปีที่แล้วนะครับ จำนวนนักเรียนเนี่ยไม่ถึงร้อยละบางห้องนะครับไม่ถึงร้อยละ 80% ก็คือหมายถึงห้องเรียนพิเศษอย่างห้องเรียน gifted หรือห้องเรียน MOU เนี่ยเขารับทั้งหมดเนี่ย36 คนเนี่ยเรารับเนี่ยยังไม่ถึง 50% เลยตอนนี้เราอยู่แค่10 กว่าคนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในประเด็นที่2คือในสถานการณ์นี้เราไม่สามารถที่จะ ทำกิจกรรมบางกิจกรรม ได้ นะครับทีนี้เราก็มีการ จัดทำเป็นในรูปแบบออนไลน์แต่ว่ามันก็ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มหน่วยนะครับเพราะว่านักเรียนไม่สามารถที่จะลงมือปฏิบัติได้เพราะบางกิจกรรมเนี่ยนักเรียนต้องได้ทำได้ปฏิบัติเองนะครับ แล้วก็ในส่วนที่3ตอนนี้จะเกิดปัญหากับนักเรียนม.ปลายก็คือเรียนตามใจผู้ปกครองแล้วก็เรียนตามเพื่อนที่จบม.3 มาด้วยกันนะครับ ครับแนวทางการบริหารในปีการศึกษา 2565 ที่วิชาการอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับก็คือ 1 เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระให้เพิ่มสูงขึ้น
แนวทางการบริหารในปีการศึกษา 2565 อยากให้เกิดขึ้น ก็คือ
นะครับเราก็จะมีตั้งเป้า นะครับว่าคณิตวิทย์ภาษาอังกฤษเนี่ยตั้งไว้ที่เท่าไหร่ 2 2.5 หรือ 3 นะครับอันที่2ครับเราจะต้องพัฒนาแหล่งเรียนรู้นะครับในการจัดการเรียนการสอน นะครับ ให้มันเหมาะสมกับทั้งเด็กและครูครับอันที่3ครับเราจะพัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ นะครับอันที่4ครับอันนี้คือเป็นส่วนที่เราจะพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนก็คือเราจะจัดทำโครงการศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบูรณาการทั้ง8กลุ่มสาระนะครับด้วยการ1เราเขียนแผนเราวิเคราะห์หลักสูตรมาแล้ว ทีนี้เรามีโครงสร้างในการเขียนแผนแต่ละกลุ่มสาระเนี่ยต้องส่งแผนที่เกี่ยวกับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อบูรณาการกับอีก7กลุ่มสาระนะครับโรงเรียนเราจะพัฒนาในด้านทักษะชีวิต นะครับให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ ครับกลุ่มบริหารวิชาการก็ขออนุญาตให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ